ดีครับวันนี้นะครับผมจะพามาชมเทรนเนอร์ที่ผมใช้เองนะครับมีทั้ง2ลูกกลิ้งแล้วก็3ลูกกลิ้งนะครับไปชมกันเลยครับอันแรกนะครับผมคือเทรนเนอร์3ลูกกลิ้งนะครับผมเทรนเนอร์3ลูกกลิ้งเนี่ยนะฮะมือใหม่นะครับผมแนะนำเลยนะครับคือคุณหาเก้าอี้นะครับมาวางไว้ข้างที่คุณขึ้น นะครับผม แล้วก็ เอารถเนี่ยนะครับผมกับเทรนเนอร์เนี่ยไปติดกับฝาผนังบ้านก่อนนะครับผมเพื่ออะไรนะครับก็คือว่าให้เอามือ ข้างใดข้างหนึ่งนะครับยันฝาผนังไว้ นะครับผมสมมติว่าฝาผนังบ้านคุณเนี่ยอยู่ด้านซ้ายใช่ไหมหรือว่าอยู่ด้านขวาอะไรพวกนี้นะครับหรือว่าคุณจะไปตั้งยังไงก็แล้วแต่นะครับคือให้อยู่ ชิดฝาผนังไว้ก่อนนะครับผมแล้วใช้มือนะครับผมดันไว้นะครับข้างใดข้างหนึ่งเนาะแล้วก็ค่อยๆปั่นนะครับคือเอางี้ดีกว่านะฮะในการขึ้นบนเทรนเนอร์เนี่ยนะครับผมคุณอย่าใช้เกียร์หนักนะครับถ้าคุณใช้เกียร์หนักเนี่ยนะฮะ เนี่ยคุณเล่นเกียร์สุดท้ายอย่างนี้นะครับผมไม่ได้นะครับเพราะว่ามันจะเสียการทรงตัวเลยนะครับผมล้มเลยแหละนะครับทางที่ดีนะครับผมก็ต้องเอาเกียร์ขึ้นมานะครับผมให้เหลือสักประมาณสัก 2-3 ฟันบน นะครับผมเพื่อว่าจะได้มีรอบขาในการควงและคุมรถนะครับ ถ้าใช้เกียร์หนักเลยก็คือแบบว่ามันจะล้มได้ง่ายมากๆเลยนะครับผมแล้วข้อเสียของมันเนี่ยเนาะคือเวลาคุณจะกินน้ำเนี่ยนะครับมันค่อนข้างยากนะครับผมคุณต้องแบบฝึกทรงตัวให้ดีจริงๆก่อนนะครับผมสักระยะเลยแหละนะฮะแล้วถ้ามือใหม่เนี่ยนะครับผมคืออย่าใช้รองเท้าคลีตนะครับผมแนะนำให้ใส่เป็นพวกรองเท้าผ้าใบหรือรองเท้าแตะไปก่อนนะครับผมปั่นให้ชินก่อนนะครับเพราะไม่งั้นนะฮะคุณลืมตัวเนี่ยมันล้มตึงเลยนะครับก็ เนาะมันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียเนี่ยแหละนะครับของเทรนเนอร์3ลูกกลิ้งนะครับผมแล้วเวลาปั่นเนี่ยคุณรู้สึกเบื่อนะครับคุณก็หา ขาตั้ง โทรศัพท์นะครับมาวางไว้ตรงนี้ก็ได้นะครับผมแล้วก็ตั้งโทรศัพท์ไว้นะครับแล้วเปิดดูเนาะเพราะว่า ทุกคนเนี่ยนะฮะผมขอพูดอย่างนี้เลยดีกว่านะครับผมมันอยู่แค่10นาทีถึง15นาทีอะพวกคุณก็เบื่อแล้วใช่ไหมครับแต่อันนี้คือดีอย่างหนึ่งนะครับเผาผลาญพลังงานได้ค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะครับเพราะว่าถ้าคุณหยุดปั่นรอบขาปุ๊บเนี่ยนะ จักรยานก็ล้มเลยนะครับคุณก็ต้องปั่นจักรยานตลอดเวลานะครับมีเร็วบ้างเบาบ้างนะครับผมแต่ว่าค่อยๆควงขาไปเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็หาทรงตัวรถนะครับสักพักเดี๋ยวก็ชินนะครับผมต่อมานะฮะอันนี้คือง่ายๆเลยเนาะคือเป็นเทรนเนอร์2ลูกกลิ้งนะครับเทรนเนอร์2ลูกกลิ้งตัวนี้เนี่ยนะครับผมคือ เราถอดล้อจักรยานนะครับคือถอดล้อหน้าอย่างเดียวนะครับผมแล้วเอามา ตั้งไว้บนเทรนเนอร์นะครับผมบนเทรนเนอร์เนี่ยนะฮะจะมีตัวล็อก รถจักรยานอยู่ตรงนี้นะครับ ทำให้เวลาปั่นเนี่ยนะครับผมแบบว่าไม่ต้องกลัวอะไรเลยนะครับผมคุณอยากจะปั่นเท่าไหร่ก็ได้นะครับหรือจะยืนปั่นก็ได้นะครับผมรถไม่ล้มแน่นอนนะครับอันนี้นะฮะเหมาะสำหรับมือใหม่นะครับผมแล้วอีกอย่างหนึ่งคือเวลาจะกินน้ำนะครับก็คือว่าง่ายมากๆเลยนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งคือคุณไม่ต้องปั่นตลอดเวลานะครับคุณเหนื่อยคุณก็หยุดได้เลยนะครับแต่3ลูกกลิ้งนี่ไม่ใช่เลยนะครับผม3ลูกกลิ้งนี่คือล้มตึงเลยนะครับผมแต่2ลูกกลิ้งไม่ต้องนะครับแล้วถ้าคุณเบื่อแล้วครับเช่นกันครับทำเหมือนเทรนเนอร์3ลูกกลิ้งเลยนะครับคือก็หาขาตั้ง ขาตั้งอะไรล่ะขาตั้งโทรศัพท์เนาะแล้วก็วางโทรศัพท์ไว้นะครับเปิดเพลงดูการ์ตูนดูหนังฟังเพลงอันนี้ก็แล้วแต่คุณนะครับผมตัวนี้นะฮะเทรนเนอร์ผมใช้ของ KW นะครับผมนี่มันมียี่ห้อตรงนี้นะฮะ KW นะครับตัวนี้นะฮะมีที่ขึ้นข้างมาให้ด้วยนะครับผมตรงนี้นะครับแข็งแรงนะครับปลอดภัยแน่นอน นะครับผม ราคาตัวนี้เนี่ยนะฮะผมซื้อมาอยู่ที่ 2,500 บาทนะครับคือตอนนั้นราคามันก็ 3,000 กว่าเนาะแต่ตัวเนี้ยผมซื้อมาเนี่ยนะครับคือเขาลดให้ผมเป็นพิเศษเนาะเพราะเนื่องจากว่า เป็นตัวสุดท้ายนะครับแต่ตอนนี้ร้านจักรยานที่ผมอยู่ตอนนั้นน่ะคือแบบปิดไปแล้วนะครับผม แต่ตัวนี้นะฮะผมก็จำยี่ห้อไม่ได้แล้วเหมือนกันนะครับแต่ผมแนะนำนะพวกของตระกูล S5 นะครับผมราคาเนี่ยจะอยู่ประมาณสัก 3,000 กว่าบาทนะครับผมก็ใช้ได้ดีเลยแหละนะฮะของ S5 นะครับผมแต่ตัวนี้ผมก็ใช้มา2ปีแล้วนะก็ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับแต่ข้อเสียอย่างหนึ่งคือว่ามันมียางนะครับผม มันใช้ยางนะฮะ ในการ ขับเคลื่อนนะฮะทั้งล้อทั้งลูกกลิ้งข้างหน้าและลูก2ลูกกลิ้งข้างหลังนะครับบางครั้งเนี่ยถ้าคุณปั่นเร็วๆนะครับมันอาจจะทำให้ขาดเลยก็ว่าได้นะครับผมตรงนี้เนี่ยคือค่อนข้างอันตรายมากๆนะครับถ้าคุณใส่รองเท้าผ้าใบเนี่ยก็มีโอกาสแบบไม่ล้มสูงนะครับผมแต่ถ้าคุณใส่คีทแล้วชักกรีดไม่ทันเนี่ยนะครับก็คือล้มตึงเลยเหมือนกันนะครับผมตัวเนี้ยผมก็ซื้อมาอยู่ที่ 2,000 กว่าบาทนะฮะตอนนั้นเนี่ยคือผมซื้อกับพี่พงวิทย์ยี่สมศรีนะครับแต่ผมจะขึ้น Facebook เขาไว้ให้นะครับลองติดต่อดูเนาะของตัวนี้มาจากนนทบุรีนะครับแล้วพี่เขาก็เป็นตัวแทนของ TinX เหมือนกันนะครับที่ผมเอาของเขามาใช้นะครับผม คลิปนี้นะฮะก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ผมแต่ถ้าผมแนะนำนะผมแนะนำใช้ตัวนี้มากกว่า นะครับผม คุณไม่ต้องกลัวอะไรเลยนะฮะ คือคุณแบบ ขึ้นปุ๊บแล้วก็ปั่นได้เลยนะครับเวลาแบบเราเหนื่อยอะไรพวกนี้นะครับเราก็ยังไงล่ะก็คือแบบก็อยู่บนนั้นได้เลยนะครับผมค่อยๆควงขาไปเรื่อยๆก็ได้นะครับหรือไม่ต้องปั่นเลยก็ได้นะครับเมื่อคุณหายเหนื่อยแล้วเนาะคุณก็ปั่นต่ออันนี้คือข้อดีของมันนะครับแต่ข้อเสียของเทรนเนอร์3ลูกกลิ้งไม่ได้นะครับผม
และข้อดีของเทรนเนอร์นะครับผมทั้ง2ลูกกลิ้งและ3ลูกกลิ้งนะครับสามารถใส่ทั้งเสือภูเขานะครับผมแล้วก็เสือหมอบนะครับผมแล้วก็ไฮบริดนะครับผมแล้วก็ gravel นะครับผมสามารถใช้ได้หมดเลยนะครับผม
ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ คลิปนี้นะฮะก็ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับช่องกะทิพาปั่นด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ